ครับ มารวยครับ มารวย อยากให้ปล่อยครับ ครับสิลองปล่อยมันครับ อีเฉย ครับ ปล่อยจักสิไปไสรถมารวย อากาศมารวยครับ มารวย จักสิไปไสครับ ไปครับ เอาแล้ว อันนี้กังฟูครับ นาโนมีตังครับ เอา <laughs> ครับ สมาชิกใหม่เพิ่นน้องออมสินครับ ครับมึงมารวยครับ นาโนก็เป็นคือกันครับ มารวยนี่พิทบูครับ กังฟูกับพิทบู ออมสินครับ พิทบูคือกันครับ แต่ว่ามีตังนี่ บูลลี่ครับ <laughs> มาเลยอยากเข้าไปหาหมู่แต่ว่าเข้าไปบ่ได้ครับ กาด <laughs> ค่อนข้างสิดีใจจักหน่อย ครับมาเลยเอาโวยวายครับ <laughs> ว่าแต่ปล่อยมารวยบ่ได้ครับ เอา เพียเข้ามาแล้วครับ น้องโวยวาย มารวยไปเฮ็ดหยังเนาะบัดเนาะ ครับมารวย <laughs> ยังคือเก่าอยู่ครับมารวย <laughs> มารวยบ่ค่อยนิ่งเนี่ยเอา ไปแล้วครับ แล่นกลับไปกลับมาก็มารู้ว่าบ่ค่อยอยู่เป็นสุขปานใด <laughs> เพราะว่าช่วงนี้อาการเพิ่น เขาก็เซาเป็นเมนครับ เบิ่งครับ สงบสติวันใดมารวยเอาไปไสอีก <laughs> ครับทั้งพูดค่อนข้างหลายครับ เอา ไปไสอีกมารวย <laughs> โอ้ หลายเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็น นาโน่ครับ กังฟูครับ มีตังอยู่คือเก่าครับ <laughs> ครับมารวยครับ <laughs> ค่อนข้างที่บ่ค่อยสน พิทบูลนำกันครับ แล่นกลับไปกลับมาว่าแต่ปล่อยครับ เอา โวยวายโอ้ เงินเราหลาย บ่อยู่เลยครับมารวย จักสิไปไสบัดนี้ โวยวายบ่ห่างเลย ไปแล้วครับ ครับกลับมาคือเก่าครับ น้องถุงเงินครับกับลูกครับ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูด้วย ถุงเงินครับ เงิน นอนครับ ครับสวนมารวยครับมองนี้ปิดครับ คือเก่าครับมารวย ปกติเพิ่นสิออกไป อึด้านนอกนี่ครับไป <laughs> ก็พยายามจะเข้าไปบ่ได้ครับ ได้แค่นี้ครับ ปกติ มารวยสิบ่ใครอึเรี่ยราดเด้อครับ ต้องหาหม้องพยายามอยากออกไปครับผม ปกติเพิ่นเคยออกไปอย่างนี้ครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นปิดไว้ครับ เอา <laughs> รวย ออกครับ ไปได้อีหลีครับ มารวยครับ ตามนั่นครับ <laughs> ปลดทุกข์ครับ ครับปกติ เพิ่นที่ออกไปข้างๆป่าครับ ถ้าอยู่แถวนี้ยังได้มารวยก็บ่ ปลดทุกข์ครับต้องหาหม้อง <laughs> รอบๆป่าครับเอา <laughs> จักสิเฮ็ดหยังแหน่ ส่วนโวยวายนี่บ่ได้ห่างเลย รวยมานี่มานี่เร็วๆ มารวย ครับบ่ไปไกลครับ ปวดท้องบ่อยู่บ่เซามาเลย <laughs> ครับขากวนนี่มารวย <laughs> พอบ่อยู่เด้อนั่นน่ะ ครับ ถุงเงินก็ ค่อนข้างสิหวงลูกครับบ่ยอมครับ ถุงเงินครับ เอาเลยว่าหันบ่อยู่บ่เซาเดี๋ยวปวดท้อง <laughs> ครับ จักสิไปไสดีครับเลยเอา สมาธิบ่ค่อยมีเลย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว ถุงเงิน บ่ได้สนถุงเงินเลยครับ ครับวนกลับมาหา กังฟูนาโนมีตังค์คือเก่าครับ อันนี้น้องออมสินครับอยู่ในชุดของลูกแม่น้องชุดสุดท้ายครับของแม่นกครับ โอ้ ดีใจครับ <laughs> ว่างั้นบ่ไหวอาการบ่ค่อยดี <laughs> มารวยปวดท้อง <laughs> เออ ครับข้างในครับ โอ้ วันนี้เข้าสู่ อาการเอากังฟูบ่ค่อยนั่นเด้ครับเพราะว่ามารวยเพิ่น ติดสัตว์อยู่ครับ กังฟูค่อนข้างสิเป็นมิตรแล้ว <laughs> แต่ก่อนนี่บ่ได้ครับ <laughs> เอา ค่อนข้างสิหอมมารวยแล้ว <laughs> ครับ นาโนก็มีตังครับม่วนอยู่ทางคุณกังฟูครับอยากออกนะครับ <laughs> อยากออกมาหามารวย แต่ก็มารวยยังบ่พร้อมครับ เขาก็เป็นเม่น รอบแรกครับ มันก็เป็นสาวครับ มารวยอยากเข้า <laughs> ครับ อันนี้บ้านพิทบูแล้วครับ <laughs> รวย มารวยก็อยากเข้าไปแจมนี่ครับออมสินครับตัวใหญ่ครับ ลูกแม่นาโนชุดรุ่นสุดท้ายครับรุ่นล่าสุดว่ามันสุดท้ายครับรุ่นล่าสุด อยากเข้าโอ้โหธรรมดาออมสิน <laughs> ข้างในครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับวันนี้พาน้องมารวยออกไป เล่นน้ำแม่นาโนกังฟูมีตังน้องถุงเงินครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ